วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ไหว้สาครูบาวงค์ ประจำปี พ.ศ. 2568 ณ วัดป่าสัก ตำบลป่าสัก อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ภาคกลางวัน ชมขบวนแห่ของแม่บ้านทั้งสองตำบล ตำบลสรอยและป่าสัก เริ่มตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป เรามีรางวัลมอบให้แม่บ้านทุกขบวนแห่ ภาคกลางคืนชมรำวงย้อนยุค สาวสวยมาดาเล่จากจังหวัดสุโขทัย และชมมวยเด็ดเผ็ดมัน มวยเริ่มชกตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป สร้างสรรค์ผลงานประกบคู่มวยโดย บุญชัยลูกเจ้าแม่สายทอง ชมมวยเด็ดเผ็ดมันในรายการถึงเก้าคู่ เก้ารายการ เริ่มตั้งแต่คู่ที่ 1 โจโจ้ ศิษย์ สป. เดินทางมาจากอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ฟาดปากกับศักดิ์ระพี ศิษย์ครูชัย เดินทางมาจากจังหวัดแพร่ คู่ที่ 2 ของรายการ ชมเพชรเจริญ ส.บุญชัย มวยเด็ดจากอำเภอเถิน แลกหนักกับโอเล่ ช.วุฒิชัย เดินทางมาจากจังหวัดตาก คู่ที่ 3 ในรายการ ชมตะวันโช ส.บุญชัย มวยจากบ้านแม่ตืด ฟาดปากกับทองปากกา ศูนย์กีฬาห้วยต้ม จากอำเภอลี้ จังหวัดลำพูน คู่ที่ 4 ในรายการ ไอ้หนูแข้งทอง แฝดมหาภัย จากจังหวัดแพร่ ไททัน ทองเกษตรพันธ์ หรือไททัน ศิษย์ครูชัย เดินทางมาจากจังหวัดแพร่ ฟาดปากกับปาปียอง ช.วุฒิชัย เดินทางมาจากจังหวัดตาก คู่ที่ 5 ในรายการ ชมเพชรน้ำเอก อ.รังสรรค์ เดินทางมาจากจังหวัดตาก ฟาดปากกับพลอยปากกา ศูนย์กีฬาห้วยต้ม จากอำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ยอดพยัคฆ์ ศิษย์ สป.
จากอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง แลกหนักกับเพชรมงคล ลูกวังมืด เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัย และคู่ที่ 7 ของในรายการเป็นคู่ค้ำ ชมปานเพชร ศิษย์ผู้ใหญ่จุก เดินทางมาจากจังหวัดตาก ฟาดปากกันเต็มที่ ทองเกษตรพันธ์ หรือเต็มที่ ศิษย์ครูชัย จากจังหวัดแพร่ คู่รองของรายการ เพชรมงคล ศิษย์ผู้ใหญ่จุก เดินทางมาจากจังหวัดตาก ฟาดปากกับทุ่งเสลี่ยมเล็ก ลูกวังมืด เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัย คู่เอกคู่นำของรายการ ปิดท้ายในวันนี้ ชมเพลิงอารมณ์ ส.บุญชัย จากอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ฟาดปากกับเพชรห้าเสือ อ.รังสรรค์ มวยดังมวยเด็ดจากจังหวัดตาก อย่าลืมและอย่าพลาด หาโอกาสพบและชม ในค่ำคืนวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วัดป่าสัก ตำบลป่าสัก อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่